ครับ สวัสดีครับพบกันเป็นประจำนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางหวยลาวครับของวันจันทร์ที่ 12 เดือน 10 ปี 63 นะครับผมอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาชมในช่องของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนแอดครับเป็นกำลังใจครับ แอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อๆไปครับผมครับมาดูสถิติ วันที่ 8 ที่ผ่านมานะครับ ตรงกับวันพฤหัสครับของแอดก็จับ ชุด 3 ตัว 4 ตัวครับหลุดไปแต่มี เข้าอยู่ชุด 2 ตัวครับที่แอดจับไปนะครับมีครับ 7 8 6 นะครับผมเด่น 8 นะครับ นี่ครับมี 6 มี 8 อยู่ในตารางตรงนี้ครับใครจับคู่ถูกก็ยินดีด้วยนะครับผม 8 6 6 8 ตรงนี้ครับใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับเลขของเรามีเข้าไม่หลุดครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ ครับมาดูครับมีเลขอะไรบ้างครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนแอดครับเป็นกำลังใจนะครับ แอดจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางครับผม เข้าหลุดเรื่องธรรมดานะครับ ชุด 2 ตัวครับ ชุด 3 ตัว อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้นะครับผมเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามครับ Subscribe นะครับผม โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ ครับ คาดว่าจะมาครับของวันที่ 12 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ 3 ตัว ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับหากใครไม่ชอบชุดที่แอดจัดให้นะครับ3 ตัว 2 ตัวชุดเด่นชุดรองก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางหวยลาวครับ ของวันจันทร์ที่ 2 ครับเดือน 10 ปี 63ครับช่องทางติดต่อครับดูกันตรงนี้นะครับผมครับขัดตกบกพร่องอะไรแอดก็ขออภัยมาณที่นี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ